ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
ส่วนรับสอนทรงสอนอันนี้เสร็จ พระองค์ก็ อธิบายรายละเอียดอาตมาก็มึน เจอกันใหญ่แล้ว <laughs> จะทำยังไงตกลงเราจะได้หรือไม่ได้แต่เนี้ย ก็คงจะ เป็นคำถามที่คาอยู่ในใจของญาติโยมเหมือนกันคนฟังเหมือนกันว่าตกลงอนุมัติให้ได้หรือไม่ได้ สิ่งที่ได้แน่นอนก็คือได้บทเรียนสมวัตมาตลอดชีวิต ที่มองเห็นไหมครับโลกธรรม โลกของคอมพิวเตอร์ ไม่ได้ไม่มีไหนจากระบบของจิตใจของเรา แต่ เมื่อท่านอธิบายเสร็จ อาตมาก็ยังตื้อ บอกว่าตกลงก็หม่อมจะเอาคอมพิวเตอร์ได้ไหมนี่ <laughs> ก็ส่งยิ้มบอกว่าได้เอามาใช้ได้ แล้วก็ส่งรับสั่งว่าเอามาจากไหนมายังไงก็เลยกราบทูลตรงๆว่าได้จีบ เจ้าของ โอลิมเปียไว้แล้วเขายินดีที่จะถวาย เครื่องละเท่าไหร่ล่ะ พอรู้ราคาก็พระองค์ก็ตกใจขนาดนั้นเชียว แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะถวายแล้วก็หม่อม ท่านก็เลยบอกว่า ลองไปถามลูกศิษย์ดูสิ มีปัจจัยที่จะซื้ออีกเครื่องเพิ่มไหม ไปซื้อเขามาอีกเครื่องหนึ่งแล้วกัน พระองค์ก็เลยให้ซื้อเผื่อมาอีกเครื่องหนึ่ง เอามาเป็นสองเครื่องเลยเครื่องหนึ่งเขาถวายอีกเครื่องหนึ่งท่านก็ให้ลูกศิษย์นี่ไปซื้อไปจ่ายตังค์ เพื่ออะไรครับท่านบอกว่าเอามาไว้ที่นี่ ทรงจะศึกษาคอมพิวเตอร์แล้วตอนนี้ บอกว่าเอามาไว้ที่ห้องนี้ห้องทรงงาน แล้วก็ท่านก็บอกให้อาตมาเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นๆนี้คุณมาสอนที่นี่นะ สอนใช้คอมพิวเตอร์นะเอาสิ ก็ปรากฏว่าพระองค์เริ่มเรียนระบบ DOS ในคอมพิวเตอร์ตอนอายุพระชันษา70อะไรก็ต้อง CD slash อะไรก็ไม่รู้อะไรไม่รู้ director slash ตอนนี้อาตมาก็จำไม่ได้แล้ว แต่ ถวาย ความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ได้พระองค์ได้ไม่กี่วัน ความที่ว่าทรงคุ้นเคยกับพิมพ์ดีดอยู่แล้วทรงเป็นเลขานี่พระองค์คล่องเลย แล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันมี โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ทางมหิดลเขาทำเรื่องบุตเซอร์นี่ ก็เขาอยากจะถวายแล้วก็เลยท่านก็เลยบอกมันก็ดีเสียเอามาค้นคว้าก็เลยตอนนั้นกว่าจะได้ก๊อปปี้ตัวนี้มานี่ ทุกวันนี้มันสามารถจะดาวน์โหลดได้ที่ไหนก็ได้ ต้องใช้ฮาร์ดดิสก์ประมาณ80เมกะไบต์ต้องไปซื้อก้อนฮาร์ดดิสก์ต่างหาก แพงมาก แล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์นี้ส่งไปให้กับมหิดลแล้วก็หาวิธีนี่โอนเข้ามาเพราะว่าใน floppy disk มันได้แค่5นิ้วเนี่ยมันได้แค่ไม่กี่เท่าไหร่ แล้วก็ซอใส่มาปุ๊บ ก็อธิบายวิธีการสอนวิธีการใช้ค้นหาจนทรงสามารถที่จะค้นพระไตรปิฎกได้คล่องเลย แล้วก็ตอนหลังเวลาจะไปมีร่างเรื่องอะไรตามโอวาทหรือว่าสันสดางเทศอะไรต่ออะไรร่างอะไรขึ้นมาเนี่ยสมัยก่อนอาตมาต้องไปจดตามที่ทรงรับสั่งแล้วก็จดตามนี่ ตอนนี้ไปถามว่าพระองค์จะให้ร่างอันนี้เมื่อไหร่ แต่พระองค์บอกว่าคุณก็ไปก๊อปเอาในคอมพิวเตอร์จะใส่ไว้แล้วเอา <laughs> ปรากฏว่าส่ง ช่วงว่างๆผมก็ นั่นนะ เขียนไว้หมดแล้วร่างไว้หมดแล้วอาตมาก็เพียงแต่เอา floppy disk แบบ5นิ้วไอ้5นิ้วเนี่ยเอาไป ก๊อปมาเอามาพิมพ์ เป็นปรินเตอร์แบบ Epson แบบจุดๆอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชที่ทรงเห็นว่านะครับแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางความคิดว่าความจริงธรรมะกับโลก มันก็คืออันเดียวกัน ถ้าเรารู้จักทำความเข้าใจกับมัน คำว่าโลก ใน ทางศาสนาหรือทางพุทธเจ้า มันเป็นคนละโลกกับพวกเราความจริง เมื่อกี้ถึงบอกว่าบางทีเราตกหลุมพรางของภาษา โลกของเราก็คือสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตา โลกของเราก็คือในสิ่งแวดล้อม ตึก space แต่ พุทธเจ้า ท่านบอกว่า โลกก็คือ ความ พังทลาย โลโกลุชตีติโลโก สิ่งที่มีธรรมชาติของความพังทลายนั่นเรียกว่าโลก เพราะฉะนั้นจุดยืนของพวกเราจะเข้าใจผิดตลอดเลย เราเกาะนู้นเกาะนี้เราเลยว่านี่คือโลกนั่นคือโลกเราก็อยากได้นู้นอยากได้นี้แต่ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเป็นโลกเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดยธรรมชาตินั้นมันมีความเสื่อมสลายเป็นปกติสิ่งที่เรียกว่าเสื่อมสลายเป็นปกตินั่นคือคำว่าโลก เราเข้าใจว่าการที่จะละอุปาทานเนี่ยมันละยาก โดยปกติเราบอกว่าอะไรมันละยาก แต่เอาเข้าจริง ถ้าเราเข้าใจ มันอยู่กับตัวเรานี่แหละการละ
พระศากยวงศ์วิสุทธิ์ พระอาจารย์ด็อกเตอร์อนินท์ ธรรมสากิโย ผู้ช่วยเลขานุการสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก บรรยายธรรมเรื่อง ส่องโลก ส่องธรรม เมื่อวันศุกร์ที่ 21 กันยายน 2555 ณ อาคารมาลีนนท์ทาวเวอร์ กรุงเทพมหานคร